เหมืองจ้า น้องก้อนดำ ยาวๆไป บ่าย 3แล้วแป๊บเดียว โคตรไว55มีไหม มีหน่อยเฮ้อะ ยุ่งละรีบไปดีกว่า จัดของหน่อย ไปละ ยัง นี่ไงได้แล้วนะครับ ขึ้นละ master รีบไปรีบไป เพราะว่าอ้าว night market ก็เริ่ม <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น คุยกับลุงคนนี้นะครับ นี่ แวมไพร์ แวมไพร์ไม่เอาอะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอา ฝากไว้ก่อน นี่นะครับผม ช่วยในการ drop item นะครับ เท่าที่ผมรู้เนาะ อันนี้กระเด็นไม่เอาอะ ขอ drop item ดีกว่า ขายไป พวกนี้อ่ะ อันนี้เท่าไหร่ 70,000 โอ้ย เอาแค่นี้ก่อน <laughs>